สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องกำลังแข่งกันทำรายได้น่าดูเลยละครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film20 ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณชาติชายที่ donate มาสนับสนุนรายการ 50 บาท คุณธนวัฒน์ 25 บาท คุณวัชรเดช 100 บาท คุณพิเชษฐ์ 20 บาท คุณบัณฑิต 99 บาท และคุณสิริ 50 บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเรา ให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่เอาไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 19 สิงหาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ในบ้านเราครับกับภาพยนตร์เรื่อง Subservience AI ร้อนรัก ภาพยนตร์แนว thriller ผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเมแกนฟ็อกกับเรื่องราวความระทึกขวัญที่เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้านายหนุ่มได้มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับ AI สาว ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยโอ้บ้านเราเข้าฉายก่อนต่างประเทศเยอะมากฮะบ้านเราเข้าฉายแล้วนะครับซึ่งต่างประเทศเนี่ยจะเข้าฉายในวันที่ 13 กันยายนเดือนหน้านู่นเลยครับดังนั้นตอนนี้ข้อมูลทุนสร้างก็ยังไม่มีครับแล้วก็รายได้เพิ่งจะทำไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 เหรียญเท่านั้นเองครับเรื่องนี้เดี๋ยวรอให้ ทางอเมริกาอะไรเข้าฉายก่อนแล้วผมค่อยกลับมารายงานอีกทีก็แล้วกันนะครับเพราะว่ารายงานไปตอนนี้รายได้มันก็ยังไม่ค่อยเป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ครับ ไปต่อกันที่เรื่องนี้ที่เพิ่งเข้าฉายในบ้านเราเช่นกันครับกับภาพยนตร์เรื่อง Stree 2 เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์แนว comedy horror จากประเทศอินเดียครับที่สร้างต่อจากภาคแรกในปี 2018 ซึ่งเรื่องราวในภาคนี้เนี่ยจะเป็นการตามหลอกหลอนของร่างไร้ศีรษะสุดสยองครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอินเดียไปเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 6 ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 23.7 ล้านเหรียญครับเรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Borderlands ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Lionsgate ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่าย Gearbox กับเรื่องราวภารกิจการตามหาคนหายของเหล่าคนเพี้ยนแห่งกาแล็กซีโดย Borderlands เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 110-120 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ 18.5 ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ถือว่ารายได้น้อยเกินคาดมากๆครับ นี่จะเป็นอาถรรพ์หนังจากเกมอีกหนึ่งเรื่องหรือเปล่าครับ แตกต่างจากเรื่องนี้โดยสิ้นเชิงครับกับ It Ends with Us ร่องรอยแห่งรักเรา ภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าจากค่ายโคลัมเบียพิกเจอร์ที่สร้างขึ้นจากนวนิยายขายดีของคอลีนฮูเวอร์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 25 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 179.9 ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ถือว่ากระแสการตอบรับดีมากๆนะครับ หนังได้กำไรตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เข้าฉายเลยฮะ ตอนนี้ก็ถือว่ากลายเป็นหนังทุนต่ำอีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ที่ทำกำไรให้กับทางโคลัมเบียและก็โซนี่ได้อย่างงามเลยละครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ 19 บาท จากปกติ 209 บาท แถม YouTube Music มูลค่า 129 บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม VIU Premium ให้อีก 1 เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID Line ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา @cat4k กันนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Trap ภาพยนตร์แนว thriller จากค่าย Warner Brothers กับเรื่องราวความวุ่นวายที่เกิดขึ้นกับ 2 พ่อลูกที่กำลังชมคอนเสิร์ต โดย Trap เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป 30 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 62.3 ล้านเหรียญเท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ Trap คุ้มทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูรายได้เรื่องนี้กันต่อครับกับ Twisters ภาพยนตร์แนวแอคชั่น thriller จากค่าย Warner Brothers และ Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากภาพยนตร์ต้นฉบับที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ ในปี 1996 โดย Twister เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 155 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 333.4 ล้านเหรียญครับ ก็ดูดีขึ้นครับ Twister ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่เริ่มจะมีกำไรมาบ้างแล้วครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Longlegs ถอดรหัสคลั่งอำมหิต ภาพยนตร์แนว horror thriller จากค่ายนีออน กับเรื่องราวการตามล่าไขคดีฆาตกรรมต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่ FBI โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 10 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 97.3 ล้านเหรียญครับเรื่องนี้ก็ถือว่าได้กำไรดีอีกหนึ่งเรื่องฮะ ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ 10 ล้านเหรียญครับ ตอนนี้ใกล้จะทะลุ100 ล้านเหรียญเข้าไปแล้วครับ แตกต่างจากเรื่องนี้ที่ยังคงน่าเป็นห่วงมากๆครับกับ Fly Me to the Moon ทะยานฟ้าสู่พื้นจันทร์ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้จากค่ายโคลัมเบียพิกเจอร์และโซนี่กับเรื่องราวความรักที่มาพร้อมกับภารกิจสำรวจดวงจันทร์โดย Fly Me to the Moon เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมใช้ทุนสร้างไปมากถึง 100 ล้านเหรียญครับปัจจุบันเพิ่งทำรายได้ไปเพียงแค่ 40.5 ล้านเหรียญเท่านั้นเองเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างสูงครับต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ200ล้านเหรียญนู่นครับถึงจะคุ้มทุนซึ่งตัวหนังก็ฉายมาประมาณเดือนกว่าแล้วฮะยังไม่ถึงครึ่งทางที่จะคุ้มทุนได้เลยครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆไปดูกลุ่มหนังทำเงินกันบ้างครับเริ่มจากอันดับหนึ่งกันก่อนเลยครับกับ Inside Out 2 มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง 2 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันคุณภาพจาก Pixar Studio และ Disney ที่ในภาคนี้กระแสการตอบรับดีมากๆเลยครับโดย Inside Out 2 เข้าฉายในอเมริกาไปตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญปัจจุบันกวาดรายได้ทั่วโลกไปแล้วทั้งสิ้น 1,625.9 ล้านเหรียญครับก็ยังคงนำโด่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดในปี 2024 อยู่ในขณะนี้ครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกและขึ้นไปติดอยู่ในอันดับที่ 10 ของอันดับหนังทำเงินตลอดกาลเป็นรองอันดับที่ 9 The Lion King อยู่เพียงแค่ประมาณ 40 ล้านเหรียญเท่านั้นซึ่งดูแล้วมีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ Inside Out 2 จะขึ้นไปแซง The Lion King ได้ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็รายได้ดีเช่นกันนะครับกับ Despicable Me 4 มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด 4 การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอนิเมชันขวัญใจมหาชนจากค่าย Illumination และ Universal Pictures ซึ่งก็เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ 3 กรกฎาคมครับ โดยมิสเตอร์แสบในภาคนี้ใช้ทุนสร้างไป 100 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 847.3 ล้านเหรียญเรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปแล้วนะครับ แต่ก็ดูเหมือนว่ารายได้ก็เริ่มจะแผ่วแล้วเช่นเดียวกันครับ สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มได้อีกประมาณ 40 ล้านเหรียญนะครับ ก็ดูแล้วรายได้ในภาคนี้ก็อาจจะน้อยกว่าภาคที่แล้วนะครับ ที่ทำไปมากถึง 1,034 ล้านเหรียญครับ แต่ถึงยังไงก็ถือว่าได้กำไรไปเยอะแล้วแหละฮะเรื่องนี้ เรื่องนี้ก็เช่นกันครับกับ Deadpool and Wolverine หนัง Deadpool ภาคที่ 3 ครับ ภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Marvel Studio และ Disney ที่ยังคงมาพร้อมกับความมันสะใจแบบเรท R และการ service แฟนๆ แบบสุดๆ เลยล่ะครับ โดย Deadpool and Wolverine เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป 200 ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น 1,142.6 ล้านเหรียญ ยังคงครองตำแหน่งเป็นอันดับ 2 ของภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในปี 2024 ครับ และในที่สุดสัปดาห์นี้ Deadpool and Wolverine ก็สามารถแซงโจ๊กเกอร์ขึ้นมาสร้างสถิติใหม่กลายเป็นภาพยนตร์เรท R ที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแหม่สนุกแล้วครับแบบนี้เพราะว่าโจ๊กเกอร์ภาค 2 ก็กำลังรอที่จะฉายในเดือนตุลาคมนี้ครับ สุดท้ายแล้วจะยังไงฮะโจ๊กเกอร์จะทวงตำแหน่งคืนได้หรือเปล่าฮะต้องรอติดตามกันยาวๆดูครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องที่กำลังมาแรงในสัปดาห์นี้ครับกับ Alien Romulus ภาพยนตร์แนว Horror Thriller จากค่าย 20th Century Studio กับการปลุกตำนานภาพยนตร์ไซไฟ thriller ที่เคยประสบความสำเร็จมากๆให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับโดย Alien Romulus เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมครับใช้ทุนสร้างไป 80 ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้เปิดตัวสุดสัปดาห์แรกไปที่ 108 ล้านเหรียญครับถือว่าเป็นรายได้เปิดตัวที่ดีเลยทีเดียวครับสำหรับหนังที่ใช้ทุนสร้างไปประมาณ 80 ล้านเหรียญก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับเรื่องนี้ก็น่าจะใช้เวลาฉายไม่เกิน 2-3 สัปดาห์หนังก็น่าจะคุ้มทุนได้ซึ่งหลังจากนั้นก็กำไรล้วนๆแล้วครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ The Cursed Land แดนสาปภาพยนตร์แนว Horror ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 23 ล้านบาทครับ ภาพยนตร์เรื่องผาดำคำไอซินเดอเรลล่าสตอรี่ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 11 ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องพช.1 สมรภูมิคืนชีพที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 11 ล้านบาทเช่นเดียวกันครับ ภาพยนตร์เรื่องมานะแมนภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 15 ล้านบาทครับ ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องแม่นาคทะลุมิติที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ 15 สิงหาคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ 30,000 บาทเท่านั้นเองครับ เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ 19 สิงหาคม 2024 ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง